ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือขนมครกครับที่คนไทยในอเมริกากำลังตามหานะครับแล้วก็เป็นไวรัลอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็ตามกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับวันนี้ผมมาที่ Trader Joe ในเมืองมอนโรเวียนะครับเพื่อมาตามหานี้โดยเฉพาะนะครับมาตั้งแต่8โมงเช้าเจอพี่คนไทยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมาเหมาบางคนเหมาเป็น2โหลก็มีนะครับแล้วก็ราคาก็ ราคาดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศที่ข้างในกันเลยครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอแล้วนะครับขนมครกครับนี่ Thai Coconut Cake นะครับเขาขายแค่3เหรียญ29เซนต์เท่านั้นนะครับนี่ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ผมมาเช้านะครับวันนี้มี คนมาหยิบกันหลายคนเลยเป็น Product of Thailand เนี่ยครับ ราคาถือว่าดีเลยนะครับ3เหรียญกว่าก็ประมาณตกประมาณ150กว่าบาทไทยนะครับ ตอนนี้มาเจอพี่คนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่นี่ที่ตลาดตอน8โมงเช้า
8 โมงเช้าค่ะ
นะครับพี่วันนี้มาเล็งขนมครกเลยเหรอครับ
ขนมครกเลยค่ะเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่ามาเมื่อวานแล้วหมด
วันนี้ จะเอากี่กล่องดีครับ
ห้าค่ะห้า
5 กล่องนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานเห็นบอกว่าเขาเอามาลงแล้วก็เกลี้ยงเพราะว่ามีคนมาเหมา
เกลี้ยงเลยค่ะ มีหมดไปช่องเดียวเลยค่ะช่องขนมครกค่ะช่องอื่นยังมีขนมอยู่
แล้วก็มีคนมาเหมากี่กล่องนะ
เออเหมาเมื่อวานเมื่อกี้พี่คนเมื่อกี้บอกว่าเหมาไป24กล่อง
24 กล่องว้าว สงสัยเอาไปตุนแน่เลยนะครับวันนี้พี่เอาไป5กล่องหยิบเติมเลยครับ